สวัสดีค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวราดหน้ากันนะคะนี่ค่ะ ราดหน้าหมูหมักค่ะ นี่แหละค่ะราดหน้าหมูหมักเลยนะเนี่ยนี่ค่ะ เส้นหมี่ค่ะทำเองค่ะ ทำเองนะคะเดี๋ยวใส่น้ำปลาก่อน หมูหมักทันใจ หมักเองนะคะ แล้วก็มาทำเป็นราดหน้าหมูหมัก ใส่แป้งมันหมัก ด้วยแป้งมันนะคะแล้วก็ไข่ ให้เขานุ่มนะคะ นี่นะคะ ให้อ่อนเส้นหมี่นุ่มค่ะเป็นเส้นหมี่ไวๆนะคะ อร่อยนะคะ ใครอยากกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดไปเลย นี่น้ำส้มอะไรเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยจัดอร่อย แซ่บ ถ้าใส่พริกป่นหน่อยก็ จะอร่อยมากค่ะ แหมติดอ่างเลย ติดอ่างเลยจ้ะ นี่ค่ะใส่พริกป่นอีกหน่อยนะคะ นี่ใส่ไป ให้มันเผ็ด เผ็ดแซ่บๆไปเลย เนี่ยจะเผ็ดแล้วเห็นไหม จะน่ากินแล้วค่ะเวลาเผ็ดมันน่ากิน มันจะน่าอร่อยนะคะ น่าอร่อย อร่อยมากนะคะ กระดูกตอนแรกก็นึกว่าไม่เค็มแล้วไม่ใส่น้ำปลาก็เค็มเลย แต่ก็กินได้ไม่เค็มมาก ราดหน้าไม่ต้องซื้อเขาราคา50 บาททำเอง มีเส้นมีหมูมีผักคะน้า หมักหมู มีแป้งมันพร้อม มีแป้งมันพร้อมเราก็ทำได้หมดแล้วนะก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ได้นะคะพวกจะลวกแล้วจะลวก เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มทันใจนะคะ เราไปซื้อเส้นมาผัดอีกนะคะเพราะมันหมด กำลังกินแล้วค่ะ เสียงพัดลมจะดังนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามานะคะเข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอพบสิ่งดีๆนะคะกินต่อค่ะแล้วมาขอบคุณเพื่อนทุกคนด้วยเนาะ เดี๋ยวเวลา ลงปุ๊บ นี่กล้องมันก็จะตัดเร็วนะคะบางทีเรา พูดไปพูดมาลืมกล้องตัดแล้ว กินด้วยกันไปด้วยกัน แบบอร่อยอร่อยนะคะลงตัว นี่นะคะเอาหมูนี่จะหมักนะคะหมักประมาณสัก2 ชั่วโมง เมื่อเช้าก็กินก๋วยเตี๋ยว เมื่อเช้ากินก๋วยจั๊บนะคะที่ข้างนอก วันนี้เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ราดหน้า อร่อยนะคะ ใส่น้ำต้ม ไปนิดหน่อย เมื่อเช้ากินก๋วยจั๊บอร่อยมาก น้ำข้น มีแต่แนวกินนะคะแนวกิน แนวกินแนวอร่อยนะคะ นี่ค่ะเส้น เห็นไหมคะ เส้น แบบนี้เขาจะนุ่ม นุ่มแล้วอร่อยค่ะ นุ่มแล้วอร่อยมาก ของเราก็จะมีคลิปนะคะ รวมคลิปอีกนะคะ ว่าจะได้ดูหลายๆคลิปค่ะ ดูหลายเมนูดูหลายอาหารที่เรากินนะคะ อาหารที่เรากินแล้วอร่อยนะคะ อันนี้เป็นน้ำแก้ควย เห็นไหมคะน้ำแก้ควยแหม มันจะไม่มีนะคะมันมองไม่เห็น มีน้ำแข็ง มันร้อนได้นะคะกินน้ำแก้ควย กินเป๊ปซี่อะไรก็ไม่ค่อยได้เนาะกินได้แค่นี้แหละ ขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ มีความสุขด้วยนะคะ เดินทางไปไหนครบ พบแต่สิ่งที่ดีนะคะทุกๆท่านเลยจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอท่านมีความสุขนะคะ ค่ะ ความสุขทั้งกายและใจนะคะ ค่ะ มาอร่อยกันนะคะ ถ้ามีความสุขทั้งกายและใจไปแล้วนะคะอีกช่องหนึ่งช่องนี้ก็ต่อไปอีกนะคะอีก2 นาทีนะคะกินต่อ มีน้ำแก้ครัวด้วยนะคะ กำลังอร่อย อร่อยไม่รู้จบเลยค่ะ เรียกว่า อร่อยไม่ต้องบอก อร่อยแล้วอร่อยอีกนะคะ อร่อยลงตัว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อร่อยลงตัวเลยนะคะ อันนี้เราก็ทำสองช่องนะคะ คู่กันไปนะคะ เนี่ยกินแบบนี้นะคะ ทำกินเองมันก็ดีนะ เรียกว่าประหยัดรายจ่ายนะคะ ในครัวเรือนด้วย ไม่ต้องไปถ่ายว่าจะกินกุ้งแซ่บกุ้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ กินที่เราว่าอยู่รอดได้ไปวันๆนะคะ ให้เราอิ่มท้องนะคะ ให้เรามีแรงทำงานนะคะ อย่าง มันก็ได้คุ้มค่าแล้วนะคะ ในการกินของเรานะคะ ค่ะ นี่นะคะ หมดนี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจ ขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ ขอให้พบสิ่งที่ดี บ๊ายบายนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ